เอ่อท่านผู้ชมครับ คือผมนั่งหานานมาก ว่าทำไมแอปพลิเคชันนี้ถึงไม่มีเสียง คือผมจำได้แม่นเลยว่าแอปพลิเคชันเนี่ยมันมีเสียง เพราะว่าผมเคยดู ช่อง ลืมลืมชื่อช่องแล้วแต่ขึ้นชื่อช่องไว้ให้แล้วกันนะครับผมนะ คือ ผมเคยดูมามาก่อนอยู่แล้วนะครับผมนะ แล้วคุณเชื่ออะไรไหมครับ เมื่อผมสมัคร account หรือว่าอะไรพวกนี้เข้าไปแบบใหม่แบบใหม่ใหม่มันทั้งหมดอ่ะ คุณเชื่ออะไรไหมครับ ตอนที่ผมยังไม่ได้ถ่ายคลิปอ่ะ มันมีการบอกว่ามีการอัปเดตนี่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 คุณไปนี่นี่นี่เลยหรืออย่างอื่นแทนเนี่ยนะครับผมนะ แล้วเมื่อผมกดที่จะไม่ไปเนี่ย คือประเด็นคือไงครับผมมันดันมีเสียงข้อความเสียง
สวัสดีค่ะ
ตามนี้ขึ้นนะครับผมนะ แต่ตอนที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ย มันไม่ขึ้นนะครับผมนะ คือเอาง่ายมันไม่ขึ้นมาสามคลิปเลยก็ว่าได้ที่ผมอัดเนี่ยผลสรุปคือทั้งสามคลิปนั้นเป็นสามคลิปเสียนะครับผมนะ แล้วก็มีหนึ่งคลิปที่ไม่ที่เป็นคลิปแบบไม่ใช่คลิปทางการนะครับผมนะ <laughs> อุ้ยเหนื่อย แล้วคุณเชื่ออะไรไหมครับว่ามันมีเสียงขึ้นแล้วมันมาใช่ไหม ผมเอา มือตัวเองอะ ไปทุบโทรศัพท์ตัวเองสาม สองถึงสามครั้ง หมายถึงคือผมไม่ได้ใช้จุดที่มันเป็นจุดเนี้ยนะครับผมนะ ผมใช้อีกจุดหนึ่งก็คือจุดตรงนี้นะครับผมนะ ซึ่ง เจ็บนะครับผมนะ <laughs> ก็ก็เออจะมาเข้าคลิปเลย
ฟ้าใสพร้อมรับคำสั่งแล้วค่ะ
เปิดมาดังเลย
ขอทราบข้อมูลเพิ่มเติมด้วยค่ะ
อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว ใครเสียงเราเสียง ส่งข้อความ จะพึ่ง มันมัน มันใช่หรือเปล่าวะ แป๊บนึงนะ
ฟ้าใสพร้อมรับคำสั่งแล้วค่ะ
ว่าแล้วว่าแล้วทำแอปพังอีกแล้วนะไม่ขึ้นมา แสดงว่ามันหายดีตามปกติแล้วใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
เออสักที หาวิชาหาวิธีใช้โคตรนาน อัดเริ่มอัดคลิปตั้งแต่ สี่ทุ่มครึ่งแล้วตอนนี้ สี่ทุ่มห้าสิบหกลูกต้องนอนเร็วอีก โอ้ย วิ หวังว่าคุณน่าจะได้ดูช่วงแรกไปแล้วนะครับผมนะว่าจะมาเกิดอะไรขึ้นนะครับผมนะโอเคมา กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมนะครั้งนี้นะครับเราอยู่ในช่อง ไม่ต้องพูดชื่อช่องหรอกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว ทีนี้นะครับผมนะคือผมได้ทำการลองโหวตให้ทุกผู้ชมเนี่ยลองโหวตกันดูว่าจะให้ผมเนี่ยเล่นแอปพลิเคชันอะไรนะครับผมนะ ผลสรุปคือในคลิปคลิปนั้นมีคนดูถ้าจำไม่ผิดนะประมาณ ห้าสิบหกสิบ คนได้ แต่มีคนตอบเพียงแค่คนเดียว Magic <laughs> แล้วคือ มันงงมาก เออ แต่ก็ช่างมัน ใครสนล่ะ ใคร ใครพิมพ์มาก็ อ่ะ นี่ไปแล้วกัน ถึงแม้มันจะต่ำกว่าเกณฑ์ก็จริงเถอะ <laughs> อันที่จริงอันนี้ผมก็เล็งเห็นมาตั้งนานแล้วนะว่าผมอยากจะลองเล่นดูสักครั้งหนึ่ง เพราะว่าผมมาดูช่อง SUNFESOVERLOAD ป่ะ จำชื่อช่องไม่ได้แล้ว แต่ก็ขึ้นไปตามนี้แล้วกันนะครับผมนะ คือผมเห็นมาตั้งนานแล้วนะครับผมนะ สมัยตอนนู่น ตอนที่ก่อนที่จะย้ายเข้ามามหนึ่งนะครับผมนะ โอเค สวัสดีครับ แล้วเราเริ่มกันเลยต่อดี โอเค เรามาลองคำถามคำถามตอนช่วงแรกกันดีกว่านะครับผมนะ แล้วช่วงหลังเราจะมา กวนอีฟ้าใสกันอีกที
ฟ้าใสได้ข้อมูลที่ต้องการมาแล้วค่ะ
โอ้โห มันตอบได้ด้วยเหรอ โอเค คือไอแอปพลิเคชันฟ้าใสเนี่ย ถ้าคิดไม่ออกก็ให้นึกถึง Siri นั่นแหละครับผมนะ มันคล้ายๆ Siri ดีๆเลย โอเค ไหนเราเรามาลองพิมพ์ชื่ออาการหนึ่งที่ผมอยากจะลองอยากจะลองมารู้ตั้งนานแล้วก็คืออาการ พี ที เอส ดี ถ้าไม่แน่ใจว่าอาการ พี ที เอส ดี นี่คืออะไร ผมก็อย่าอย่าอย่าว่าแต่คุณเลย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เพราะว่าผมก็ อยากรู้เหมือนกันนั่นแหละ เห็นชื่อแล้วมันน่าสนใจดีก็เลยอยากลอง เฮ้ย เสียง เสียง เสียงหายไปไหนวะ เสียงหายไปไหน เออ ช่างมัน ได้ไปเลย กินข้าวแล้วก็กินข้าวแล้วเงินเหรอกินข้าวกับอะไร โอเค เอาดีๆแหละ ข้าวผัดทะเล สุกี้แห้ง ข้าวขาหมู ข้าวมันไก่ ข้าว หมูกรอบ บลาบลาบลา กินโคตรเยอะเลยเนาะ ค่าไฟจ่ายหรือยัง นี่มันต้องถามแบบนี้
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
ช่างมัน ฟ้าใสเป็นใคร แล้วเรามาลองดูหน่อย
ให้ฟ้าใสค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมไหมคะ
โอ้ What the freak ไปก่อน ถ้าใครเคยไปคุยกับซิริก็คงน่าจะเข้าใจ คงน่าจะแบบเก็ตๆกันอยู่มั้ง มั้งนะ น้ำหรือยัง ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ หมูฟ้าใสอาบน้ำแล้วค่ะ อาบน้ำแล้วงั้นเหรอ อาการ พี ที เอส ดี คืออะไร อาการ พี ที เรามาถามไปนี่กัน
ให้ฟ้าใสค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมไหมคะ
สภาวะเครียด สภาวะความเครียดผิดปกติผิดปกติ ทางเห็นนะที่ภาษา โอเคมันรู้ฟ้าใสกลัวความมืดไหม เรามาลองถามคำถามที่ผมก็เคยเป็นอยู่มารอบหนึ่งอยู่นะ
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
ขอบคุณมากไอ้ฟ้าใสหัวหดมีแฟนหรือยัง ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามใช่ไหม ยังไม่มีจ้า ใครอยากเป็นแฟนเขาก็นะ ใครอยากเป็นแฟนเขาก็ลองไปเช็คอินที่เขาได้เลยนะครับ <laughs> นะครับผมนะเกิดวันที่เท่าไหร่ เดี๋ยว ไม่ดิไอ้คำถามแบบนี้บางคนเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนี่หว่า ฟ้าใสเกิดวันไหน ฟ้าใสเกิดสิบหกมิถุสองเดี๋ยวก่อนนะสองห้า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  เอาจริงดิ เกิดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบห้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันตรงกับวันวันอะไรวะน่าจะเกิดวันอังคารพอดีแหละ ลองดูกันที่ว่าคนอื่นเขาตอบเขาถามเขาเขาถามกันว่าไงโอเคมาลองคำถามนี้กัน ฟ้าใสเปิดไฟฉาย มาแป๊บนึงนะ โอเคได้ มัน
ฟ้าใสทำการเปิดไฟฉาย
มันเปิดให้จริงวะ ฟ้าใสปิดไฟฉาย ที่กินนี้ค่อยๆวะ เฮ้ยอันนี้เปิดอยู่ด้วย โอเค
ฟ้าใสปิดไฟฉายให้แล้วค่ะ
ขอบคุณจ้า มองมาคำถามแบบนี้ไม่ว่าฟ้าใสไม่ชอบใครมากที่สุด <laughs> ฟ้าใสไม่ชอบใครมากที่สุด
ฟ้าใสไม่เข้าใจคำถามค่ะ
ขอบคุณมากผมก็ผมเก็ตอยู่แล้ว เออแต่ว่าไปคลิปนี้ผมไม่เคยลองเลยว่าเออลองหน่อย <laughs> ติดเหลืองหรือเปล่าหรือเปล่าวะเนี่ย ลามก ไอ้บ้าลามกประมาณนี้ คำนี้แนะนำห้ามไปเล่นกับเพื่อนนะครับผมนะถ้าคุณไม่ได้นัดกับเพื่อน กับใครแล้วนะคะก็เออไง ไอเตี้ย อ่ะฟ้าใสสูงร้อยแปดสิบ what ทำไมตัวมันเหมือนเล็กจังวะ ว่ามันใส่กระโปรงสั้นอีกใส่กระโปรงยาวเนี่ยรู้อยู่แล้วแหละว่าว่าตัวเองจะเจออะไรอ่ะ นะเพราะมันเป็น เอ ไอ เพราะมันถูก ทำการตั้งโปรแกรมให้เป็นแบบนั้น ผิดแล้วขอโทษ เอ่อ หัวหีบหอนอน นึกว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ รับประกันว่าคลิปน่าจะต้องไม่ดีอย่างแน่นอนครับผมโอเคไม่แน่ใจว่าคำถามนี้ถามหรือยังไม่น่าจะถามตอนนี้ฟ้าใสทำอะไรอยู่ กำลังรอตอบกำลังรอคำถามจากใครสักคนหนึ่ง เอ่อบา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 ก็นับน้ำตัวเนาะ ตะกี้น้องตะกี้นี้มองดาบไทยไปแป๊บหนึ่งโอเค ไปแล้วนะฟ้าใส เสียงไม่ปรากฏเออคงได้เป็นแบบนี้ก่อนแล้วมั้ง <laughs> บ๊ายบายกันแล้วมาคุยกันใหม่นะครับมาคุยกันใหม่แน่นอนพร้อมกับ วันที่ที่ด้วยจะนจะนรกแตกแน่นอนอีอี ก็จบไปแล้วนะครับผมนะสำหรับแอปพลิเคชันฟ้าใสเลขาส่วนตัว ซึ่งเอ่อ ถ้าเสียงฟ้าใสอะไรพวกนี้มันดังเลยก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวผมต้องทำการแก้เสียงนะครับผมนะ แล้วก็เอ่อ คลิปที่ผมอัดอยู่ในตอนนี้เนี่ยก็เกือบเกือบสามสิบนาทีแล้วต้องแบบ ถ้าตัดทีนึงก็คงน่าจะเหลือน้อยกว่านี้ แล้วก็เอ่อ ใช่พรุ่งนี้ก็มีสอบอยู่นะเป็นการสอบออนไลน์ไม่แน่ใจว่าจะเป็นการสอบออนไลน์แบบไหนเนาะ วันที่ผมอัดคลิปอยู่ก็คือวันตามนี้นะครับผมนะก็แค่นี้นะครับผมนะไซโยนาระครับผมพอแล้ว